นอนเฉยๆ ก็รวยได้ ฟังดูเหมือนเรื่องหลอกลวงใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเรียนจบ หรือเริ่มเบื่อกับการทำงาน แล้วเห็นภาพตัวเองต้องก้มหน้าก้มตาทำงานไปอีก 40 ปี เพียงเพื่อรอใช้เงินตอนเกษียณ ในวันที่อาจไม่มีแรงเหลือ ผมอยากให้คุณหยุดฟังทางนี้ก่อนสัก 3 นาทีครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่ามันมีแผนที่วาร์ปสู่ความรวยที่ไม่ใช่เส้นทางนั้นอยู่จริง ในพอดแคสต์ทางลัดสู่ความเท่ EP ที่ 1 ผมได้คุยกับครูแอร์ไอดอลด้านการสร้างชีวิต ที่มาพร้อมกับแนวคิดจากหนังสือ The Millionaire Fastlane ซึ่งมันเปลี่ยนโลกของผมไปเลยครับ จากหนังสือครูแอร์เล่าให้ฟังว่า คนส่วนใหญ่อยู่ในเลนช้า slow lane คือยอมขายเวลาทั้งชีวิตเพื่อความมั่นคง แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกวิ่งในเลนด่วน fast lane หัวใจของเลนด่วนง่ายมากครับ คือการเปลี่ยนจากผู้บริโภคมาเป็นผู้สร้าง นี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของนอนเฉยๆก็รวยได้ มันไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการสร้างหุ่นยนต์ทำเงิน หรือสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเราตลอด 24 ชั่วโมง สร้างช่อง YouTube ที่คนดูไม่หยุด เขียนอีบุ๊กที่คนดาวน์โหลดไม่เลิก สร้างร้านค้าออนไลน์ที่ระบบจัดการออเดอร์ให้เอง แล้วถ้าคุณคิดว่าฉันเป็นแค่นักศึกษา หรือคนธรรมดาตัวเปล่าๆ จะไปสร้างของแบบนั้นได้ยังไง ครูแอร์ยืนยันเลยครับว่า วัยรุ่นอย่างพวกเรานี่แหละที่ได้เปรียบที่สุด เพราะเรามีบัตรคืนชีพไม่จำกัด คือมีเวลาให้ลองผิดลองถูกได้เยอะ เรามีเกราะกัน damage เพราะภาระอย่างน้อย เจ๊งตอนนี้ก็แค่บทเรียน และเรามีไม้กายสิทธิ์ คือเทคโนโลยีในมือที่ใช้สร้างอาณาจักรจากห้องนอนได้เลย
จริงด้วยพี่แอดสายลม หนูรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย แล้วหนูต้องเริ่มกดปุ่มสตาร์ตตรงไหนคะ
เริ่มที่อัปเกรดมันสมองของเราก่อนเลย ฝึกมองหาปัญหารอบตัว เพราะทุกปัญหาคือหีบสมบัติรอเราไปเปิด จากนั้นลองสร้างอะไรเล็กๆ ที่มันเข้าสูตร Sense คือ Control เราคุมเอง Entry คนอื่น Copy ยาก Need คนต้องการจริง Time ทำเงินเองได้ และ Scale ขยายได้ จำไว้นะน้องนิว อย่ารอจนพร้อม เพราะความได้เปรียบที่ดีที่สุดของเรา คือการลงมือทำตอนนี้ และคำตอบทั้งหมดรออยู่ในทางลัดสู่ความรวย EP ที่ 1 ตัวเต็มครับ ไปฟังกันด่วน แล้วคุณจะรู้ว่าการนอนเฉยๆก็รวยได้ มันทำได้จริง ไม่มโน